เกตยังขึ้นกับโทนี่ครูสลังเกมอยู่ฟาสต์เปบนซิลีกที่ผ่านมามือนี้ทางเอสทีวีฟุตบอลโบจะมาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมง,งานกรอนากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เด้อเด้อโทนี่ครูสกองกลางเรอัลมาดริดที่พาเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ในรายการยูฟาสิบสิบลีกกับลิเวอร์พูลโดยทุกแฟนบอลใจดำถามคำถามนี้ขึ้นมา เจ้าดีใจบ่เจ้าหู้สึกแบบใดกับการสนะท,ทางที่ฮุบเกมบ่านาย,ยินดีเลยเอา้าวทีนี้โทนี่ครูสกห็หัฮหอนเสเกมเขาสนะแล้วเป็นยังนักข่าวคือตั้งคำถามแบบนี้โทนี่ครูสกล่าวว่าการที่ทีมใครเป็นแชมป์มันก็นานย,ยินดีลายกว่าแล้วเฮาฮู้ว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมทีแข็งแก่งละกะเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมทั้งที่ฮุบเกมมันก็ เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันครับแต่สุดท้ายเฮาก็คว้าใส่มาได้เจ้ามองข้ามการเป็นแซมของพวกเขาวะคือว่าตั้งคำถามแบบนี้แล้วนักข่าวก็ยังตั้งคำถามอีกคำถามหนึ่งว่าเจ้าหูสึกแปลกใจบอกกับเอามาเลท,ที่เจอกับปัญหามากมายแบบนี้โอ้โหโทน่คริสนี่หัวหอนเลยแล้วโทนิครุก็สวนกลับว่า เจ้ามีเวลา90นาทีในการเบิ่งเกมแต่เจ้าบรามีเวลาที่สัมผัสถึงเกมจริงๆแต่เจ้ามีเวลา90นาทีเพื่อตั้งคำถามนี้ขึ้นมาวะเจ้านี่รู้สึกแบบไรคือคนบ้านี่แหละอ๋อทน่ครตหัวหอนเลยถ้าว่านี่เป็นวิธีการของฟุตบอลของกีฬาที่ทุกคนต้องยอมรับว่าุบเกมถ้าถ้าเราจะเสียหรือเราจะชนะ แต่ถ้ามันมันบริวัดกันที่ฮุบเกมมันวัดกันที่ประตูคาโลอังเชลตเตยังยอมรับว่าฮุบเกมของันเฮามันเสียกว่ามันน้อยกว่าฮุบเกมของลิพูฮุบเกมของลิวพูมันดีกว่าหลายแต่ว่าสุดท้ายแล้วฮาก็เป็นฝ่ายทิศนาเพราะว่ามันวัดกันที่ประตูบริวัดกันที่ฮุบเกมเนื่องด้วยกายินดีกับแลวเมเลดที่คว้าแชมป์สมัยที่14ไปของในดัวยูฟาแชมเปียนส์ลีก เป็นถ้วยที่14อย่างยิ่งใหญ่ของเหล,ล่ามนุษย์ในฤดูกาลน,นี้โอ้โหลิีพูนี่เจ็บใจจี๊ดเลย